ครับสวัสดีครับ เช้าวันที่ สาม เมษายน ปี หกสิบหก นะครับ วันนี้จะมาติดตั้ง เครื่องเสียง พี เอ สำหรับในการเปิดเทสเสียงครับ หนึ่งปีหนึ่งปีมามาครั้งหนึ่ง ก็จะเปิดครั้งหนึ่งอย่างนี้ครับ นานๆทีครับ ไม่ค่อยได้เปิดเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสภาพใกล้ๆครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดครับนี่ครับ สายยังไม่ได้ต่อ นี่ครับสายก็ยังไม่ได้ต่อ เดี๋ยวจะเริ่มต่อวะ เช้าเนี่ย ตัวลำโพงก็เหมือนเดิมครับ รุ่นเก่า โบราณโบราณครับ นี่ครับ เพิ่มขาตั้งมา อันนี้ ไฟ เขาเรียกอะไรไฟเต้นตามจังหวะเพลงครับ เราเช็ค ระบบไฟเข้าเครื่องให้หมดครับวันนี้ ปีหนึ่งมาเปิดครั้งหนึ่งครับ ส่วนนี้เสียงกลางหน้าสิบห้า นี่ครับหน้าสิบห้า เสียงกลางใช้ดอก P Audio หน้าสิบห้านิ้วครับ บนสุดนี้จะเป็นหน้าสิบสองนิ้วสามดอก อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ เทียบเหมือนกันครับ ยังสายไฟอยู่ครบยังไม่ได้ต่อสายลำโพง นี่ครับ หน้าสิบห้านิ้วเหมือนกันฝั่งนู้นเลยครับ จะต่อเปิดวันนี้ ดอกเบสเป็นดอกสิบแปดนิ้วครับ สูตรที่ใช้คือเทอร์โบหน้าโค้ง ของ ช่างด็อกศรีนรงค์นะครับ นี่ครับ เทอร์โบหน้าโค้ง ใช้ทั้งหมด สิบสอง ใบ แต่มีอยู่สองใบที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่ดอก ก็คือดอกตัวนี้ครับ ใบตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ดอก กับใบตัวนี้ที่ยังไม่ได้ใส่ดอก ที่ยังไม่ได้ใส่ดอกก็เพราะว่าเอ่อมันจะมีคู่หนึ่งที่เป็นคู่ P Audio อ่ารุ่น C P Audio รุ่น C ขีด หนึ่งพัน ตัว หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ครับ หาซื้อยังไม่มียังไม่มีมาจำหน่ายนะรุ่นนี้ บริษัทเขาก็บอกว่ายังไม่ผลิตออกมา คือในมือสองผมก็เห็นมีการขายอยู่ อยู่เรื่อยๆครับ แต่แต่ผมต้องการของที่เป็นมือหนึ่งนะ ของมือหนึ่ง เพราะว่าดอกลำโพงเนี่ยต้องเป็นมือหนึ่งเท่านั้นนะเวลาผมซื้อ ส่วนพวก power อะไรเงี้ยมือหนึ่งมือสองมันมันได้ครับ แต่ถ้าเป็นดอกลำโพงจะเน้นมือหนึ่ง เพราะว่าเรื่องของคุณภาพของเนื้อผ้าของดอกลำโพงครับ ผ้าของเนื้อผ้าที่เป็นมือสองกับมือหนึ่งมันจะต่างกัน การใช้งานที่มันต่างกัน มันจะไม่เหมือน power amp นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็น่าอาจจะได้เปิดนะวันนี้ ถ้าต่อสายลำโพงเสร็จรวมถึงสายแจ็คสัญญงสัญญาณ รอบนี้ก็จะถ่ายไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปจะถ่ายลงเพิ่มอีกทีนะครับ อาจจะถ่ายถึงตัว power amp ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ